สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะมาอีกแล้ว
กับปลาเอาหมูหรือบ่ตอนบ่ายบ่เดี๋ยวจะสั่งไว้ให้
จ้ะ จ้ะโอเค โอเค
ให้
ค่ะ จ้าเอาร้อยยี่สิบจ้ะ
เดี๋ยว
มากิน
ไอ้ พรุ่งนี้นะเอาหมกตับปลา
ส้มตำร้านนี้แหละค่ะร้าน
ตับปลา
ร้านไหนวะร้าน
ปกติเอาเท่าไหร่วะ
ทองต้อย ฮะ
ปกติเราจะถุง
เอาสี่ถุง
สี่ถุงพรุ่งนี้เด้อก็เดี๋ยวถ้าได้ก็ยกมาแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเอาหาถุงก็ได้เด้อ
จ้ะ สี่ถุงห้าห้าถุงก็ได้ ห้าถุงก็ได้ จ้ะ
เออเดี๋ยวมาแช่ตู้เย็นให้แก
มากินส้มตำร้านนี้อีกแล้ว พี่น้องเบิ่ง
หอยนาหอยนาปลาทูใหญ่
อู้ปาด
แม่แม่ปลาทู
อันนี้แม่ปลาทู อืม
เอาไปเนื้อให้ยังรู้นึงเด้อ
อันนี้หอยนาหมูยอเบิ่งพี่น้องเบิ่งกับไออาหารร้านนี้ร้านเป็นแบบรวมนะคะ อาหารตามสั่งก็มีส้มตำไก่ย่างปลาเผาส่วนแม่ครัว โอ้ยน้ำลายแตก อุ้ยมีฮอดอันอิหยังก็เอ่อเขาเอิ้นอิหยังนี่ด้องแด้งบ่ด้องแด้งด้องแด้งก็มีพี่น้องอ๋ออันนี้
เอาหมดไก่หมดตั้งที่ขายเนี่ย
อันนี้ หมูแดดเดียว
ดีไหมดีไหม
หมูแดดเดียว ใส่กรอกโอ้ยมีทุกอย่างค่ะ อันนี้เป็นกุนเชียง อันนี้เป็นเขาเอิ้นอิหยังตูดไก่ปีกไก่ย่าง ไก่ทอด มีทุกอย่างโอ้ยพู้นน่ะส้มตำน้ำลายแตกแล้ว <laughs> เสียงแม่ค้าอั่นขวดโคกเป็นหยังนะควกควกควก <laughs> อืมหอม หอมมาก
เอาพริกสี่เม็ดให้
เอาพริกสี่เม็ด <laughs> สี่เม็ดกับเผ็ดคือเก่าล่ะพริกร้านเนี่ยพริกแท้ <laughs> ไก่หมุน อืมเออสดสดใหม่ๆเลยค่ะข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆควันห่วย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 อยู่พู้นเบิ่งข้าวพอกบักหุ่งเตรียม เตรียมไว้บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ขายดีจ้ะร้านนี้แซ่บทางนี้ส่วนทางนี้ก็จะเป็นปลาเผาค่ะ เผากันสดสดใหม่ๆเลยป๊าดมื้อหนึ่งตั้งหลายโต ร้านนี้หมกตับปลาเพิ่นก็แซ่บเด้อค่ะ จะมาสั่งไว้ตลอด มันเป็นปลาเพิ่นเฮ็ดเป็นปลาแม่น้ำโขงค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา อั่น แวะได้นะคะ <laughs> ไปไสมาเจ้าน่ะ <laughs> โอ้ จั่งแม่นเอาหลายอย่างหลายแนว อ่า
ยังกินมากจ้ะ
ตำ มีหยังแหน่ หอยเอาแล้วบ่
หอยย่าง
จ้า หอยถุงหนึ่ง ป๊าย น้ำลายแตก หิวข้าวแรงหลาย อดข้าวตั้งแต่มื้อคืน เกือบ เกือบจ่อยแล้ว <laughs> มาแต่กรุงเทพ มา ไป ไปประมาณมื้อ มื้อหนึ่ง <laughs> ไปมื้อเดียว
ไปมือเดียวป้า
<laughs> เหาะไปแล้วก็เหาะมา
เก่งนะวะไปมือเดียว ตอนขึ้นมาขายของเงินมา
โอ้ แม่น
คิดตังค์ได้ป่ะจ๊ะ เอายังอีกปะ
ถ้าแต่มีเวลาโทษ
หยิบ หยิบเอาเงิน <laughs> หยิบเอาเงิน
ขอไอ้แรก
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวคิดกันนะ
เอาอยู่ว่าใจ อันนี้เราพูดมีเวลาเห็นโทรศัพท์เนี่ย
เนี่ย <laughs>
ร้อยยี่สิบ
ไล่เด้อ ไล่ให้ครบเด้อ ไล่บ่ครบบ่กลับคืนมาส่งเดะ
สองร้อยสิบ
บ่กลับคืนมาจ่าย <laughs>
คือใจ พร้อมก็หมูย่างออกคือไปเลย
อ้า ยพู้นน่ะ เจ้าของร้าน ชื่อคุณนายต้อยค่ะ
ก่อนมีเวลาอย่างเลย
ได้ได้จ้ะ
<laughs> ร้านนี้อยู่ตรงไหนคะคุณนายต้อย
เรียกมาเรื่อม
สี่แยกวัดเลื่อมจ้า พี่น้อง ผู้ใด อั่น ผ่านไปผ่านมาแวะกินได้เด้อค่ะ ฮะ
กับปูชิงยืน
ตำบลเชียงยืน อืม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อค่ะร้าน
อยากไปทางกุดจับเด้
ส้มตำไก่ย่างปลาเผา
จับกับเอ บ้านทอนกับกินกับบ้านบวชด้วยกัน
สรุปแล้วร้านนี้มีทุกอย่างทั้งอาหารตามสั่ง อาหารไทยอาหารลาวมีหมดค่ะพี่น้อง แวะได้นะคะ อันนี้เราฮะ
ร้านปลาเผาก็มี
เราจะบ่พลาด หิวยามใดสิมาร้านนี้ <laughs> ข้าวเหนียวร้อนร้อนมีฮอดหอยนาพร้อม หอยนา ส้มตำปลาเผา แต่ว่ามื้อนี้เราพลาดอย่างเดียวบ่ได้ตับปลา
สั่งไปแล้ว
เพราะว่า
ตอนนี้ลูกค้าสั่ง
ส่งข้อความมา
ตอนนี้ลูกค้าสั่งดีค่ะ
ทักมาผิด LINE <laughs> เฮ้ย พี่น้อง
สั่งดีจ้า
อืม มีอิหยังอีก อะไรนี่ อ๋อ ได้แล้ว อิหยังอีกนี่
เออเอาให้ไปชิม
ปื๊ย เจ้าของร้านใจดีพี่น้องเบิ่ง มีฮอดอิหยังเกาะ ซี่โครงหมู
อ่า อ่อนขายดี
ว้าว มีแถมพร้อมเด้นี่ แม่ค้าใจดี
นานพอกันบ่ค่อยเห็นหน้ากัน
เจ้าของร้านใจดีบ่ค่อยเห็นหน้ากันว่าซั่นแม่นแล้วยามเรามาเจ้าของบ่อยู่
ไปหาไปหาเงิน
<laughs> ไปโกยเงินทางอื่น <laughs>
ไปหาเงิน ไปหาขายของ
อืม
นะคะขายเป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลาตัวอาชีพเก่าเจ้าของ
เจ้า เจ้า เจ้าของร้านเป็นกันเองอัธยาศัยดีเด้อค่ะพี่น้อง
อาชีพเก่าเจ้าของขาดบ่ได้เป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลา
ขยัน ขยันที่สุด
บ่ได้เสี่ยวพี่สาวหรอกมั้ง
เป็นไหม เอ้ย
สาวบอก
ขยันที่สุดเบิ่งเฮ็ดบ่อยู่บ่เซา ถ้าอั่นบ่มีบ่อนใช้เงินน่ะบอกเด้อสิช่วย
ทอด โอ้ยไปเพิ่มหลานมาแต่ละเทืออันนี้เที่ยว
<laughs> เดี๋ยวถ้าช่วงนี้ยังบ่ปานใดค่ะ ถ้าเบิ่งช่วงเที่ยงนี่ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ แล้วก็จะมี Grab มีหยังมา เอ่อ รับออเดอร์อยู่นี่ตลอด อืม อ่า อันนี้คือปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกนี่ทอด ปลาทูไก่ทอด อืม ส้มตำ เสียงแม่ค้าคด อั่น ครกก็พอแรงแล้ว สีส้มตำน่ากินมาก ลืมหยังหรือเปล่า รู้สึกว่าจะลืม อ่า
เอายัง
ขนมจีน
เอาขนมจีนเจ็ดสิบบาท
<laughs> จ้ะ เดี๋ยวขนมจีน เอาข้าวปุ้นก่อนพี่
หวานหน่อยกับพ่อเนาะ
จ้ะ
อย่ากินบ่เบิด
บ่หมดจักเทื่อ <laughs> โอเค เพิ่มข้าวปุ้นอีก เกือบลืมแนวมัก อันนี้ก็สิบบาท สิบบาทนึงเด้อพี่น้อง
มี
มาอีกแล้วดูทอดอะไรอีกคะนั่น
รอผัดหมี่ด้วยไหม ทอดไก่น่องไก่
โอ้ยมี
ผัดหมี่ยังไม่ออกมาเลย
พู้น มาใหม่ๆ โอ้ หอม <laughs> อัน
ร้อยหนึ่งค่ะ
คนอ้วนหิวข้าว <laughs>
พี่กันตัวหิวเอา
ได้กินอิหยังก็คือหอมไปหมดแท้ละบาดนี่
อันนี้ก็
โอ้โฮเบิ่งพี่น้อง
หิวเขาอดเอา
อืม
เดี๋ยวเหลือผัดหมี่กำลังออกมา
พู้นมีผัดหมี่อีกบัดนี้ แล้วล่ะไป
แล้วแล้วนี่เดี๋ยวมันออกมาแล้ว
โอ้ย สิบ่ได้เอาอีกติบาดเนี่ย
ไอ้ม่วนๆเลยนะ เดี๋ยวให้เขาเทไปไอ้ม่วนๆเลย
ด่วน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  <laughs> โอ้ย พี่น้อง อื้อฮือ คนห่วยๆเลย โอเค ผัด โอ้ย ผัดหมี่ ร้อนๆ โอเค เฮ็ดเลยค่ะ อืม อันนี้ก็ผัดใหม่ๆร้อนๆก็ผัดทุกมื้อเลย ผัดหมี่ โอ้ น้ำลายแตก <laughs>
เรียนบัตรคือแรก
โอ้ยหอม รออันนี้ก่อนค่ะพี่น้อง กำลังจะกลับเขาบอกว่ามีผัดหมี่ว่าซั่น กลับบ่ได้ต้องรอก่อน อื้อหื
โอ้ยเพิ่นมื้อนี้เพิ่นวาง
อ สุดยอด
เพิ่นวาง
เออ
โอ้โห
เอาตักเอาให้เรื่อง
เดี๋ยวให้มันเย็นจักหน่อยก่อน
หอม ทั้งหอมทั้งหิว พี่น้องจ๋าทั้งหอมทั้งหิวล่ะตอนนี้ <laughs> นี่แหละข้อยสิลดหุ่นให้เบิ่ง <laughs> โอ้ยพี่น้อง
บาง บางอาทิตย์ก่อนๆลูกค้ามาเต็มเขานำพยาบาลฟินแลนด์มาร้านนี้บอกพยาบาลฟินแลนด์โกนมาเลย
หิว อ๋อบ่โอ
ร้านนี้แหละครับผม โอ้ยหน้าหัวอยู่เลยแหละ
้ ใส่เบิ่งผู้ใดมาก่อ
พยาบาลฟินแลนด์ครับ
อ๋อบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
โอ้ย เอฟ ซี เรามาเต็มร้านเลย
แม่นบ่
เอาว่าร้านนี้บอกว่าร้านนี้แหละครับ
เออ โอ
ข้างหลายได้เลยของเจ้าเด้อน้ำมาหลายๆเนี่ย
้ ค่ะค่ะ อ่าโอเคโอเคค่ะแซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
เอฟ ซี นะ ครับ เบิ่งพนักงานผมรถคนยุคแปดสิบนั่นนี่นะ
เฮ้
โมเมนต์ยุคหินได้ยุคแปดสิบอ้า
ย
เดี๋ยวไปเห็นงานกัน
<laughs> แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องการันตีได้ แซ่บแท้ ขนาดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นยังว่าแซ่บ เพิ่นมักอันนี้บ่จ๊ะ
จ้าแม่นจ้าเพิ่นกินอันนี้ล่ะ
อืม ผัดหมี่ หอมอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็สิมีผักให้ใส่ เอิ้นผักอิหยังจ้านี่
ผักขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย
ผักแป้นบ้าน
ผักแป้นผักแป้นนี่ล่ะเอิ้นง่ายๆก็ผักแป้นเฮานี่ล่ะ พี่น้องใส่อันนี้ลงไปนะหอมคักเด้อค่ะนี่ อืมเฮ็ดกันสดๆใหม่ๆร้อนๆไอห่วยๆ
เอาจักถุงจ้ะ
ถุงเดียวค่ะ
อืม
อืม อ๋อเบิ่ง
บ่คน
หอม หอมทั้งหอมทั้งหิว <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ